อยากได้ดาบคาตานะนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมจะเห็นอยู่ที่หน้าจอเห็นไหมครับ เอาละครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะผม ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเว็บเกม Point Blank นะครับผม อยู่ผมคนเดิมนะครับ DUSIT GAMER นะครับผม ก็วันนี้เราอยู่ที่หน้าเว็บเกม Point Blank นะครับ วันนี้เราว่าด้วยเอ่อมีดคาตานะนะครับผม ก็ตอนนี้ตัวเกมมีข้อเสนอพิเศษนะครับผมสำหรับคนที่พลาด Battle Pass part แรกไปนะครับผมแล้วอยากได้ดาบคาตานะนะครับ <laughs> อยากได้ดาบคาตานะนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมจะเห็นอยู่ที่หน้าจอเห็นไหมครับ เป็นอีเวนต์เลยนะครับ อีเวนต์เลยคือดาบคาตานะนะครับผมจำนวน หนึ่งแสน แคสนะครับ เลเวล สี่สิบห้า อ่า สำหรับใครที่พลาด Battle Pass part แรกไปเนี่ย แล้ว แล้ว แล้วแบบไม่ทันอ่ะ คือพลาด part แรกไปแล้วอ่ะ แต่ว่าพอมา part สองเนี่ย ตัวเอง ตัวเองอยากได้คาตานะขึ้นมาเนี่ย ต้องจ่ายนะครับผม ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะครับผม ก็แพงหูฉี่เลยนะครับผม แพงเอาเรื่องอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ตัวรายละเอียดตัวสินค้านะครับผม อ่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าตัวรายละเอียดของเราทุยตัวรายละเอียดของสินค้านะครับผมเนาะ ซึ่งตัวรายละเอียดของสินค้าเนี่ยครับผม ก็ หนึ่งชิ้น หนึ่งแสนแคสนะครับผม โอ้โห หนึ่งแสนแคสนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับผม หนึ่งแสนแคสนะครับผม ก็ ถามว่า เอ้าพี่ แล้วผมซื้อคาตานะนี่มันยังไงอะไรยังไง ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายให้นะครับผม สำหรับคนที่ต้องซื้อคาตานะตัวเนี้ย คือคนที่พลาด ทุยคนที่พลาด Battle Pass part แรก ไอ้ part ที่มันแจกสไนถาวรอ่ะ เออ ถ้าคุณพลาดตัวนั้นอ่ะ แล้วคุณมา มาซื้อ part สองเนี่ย คุณจะไม่ได้คาตานะ เพราะว่ามันต้องเก็บ part แรกกับ part สองให้ครบ คุณถึงจะได้ดาบคาตานะฟรีถูกไหมอ่ะ แต่คนที่พลาด part แรกเนี่ย คือตัวเกมก็มีข้อเสนอพิเศษไง ขายไอ้ขายขายการ์ด ขายการ์ดที่การ์ดตัวเนี้ยมันจะเปลี่ยนเป็นดาบคาตานะเมื่อหลังจากที่จบ Battle Pass ซีซั่นเนี้ยที่กำลังจะจบลงในอีกหกวันที่กำลังจะจบลงนะครับผม ก็จะเปลี่ยนนะครับผม มันจะเปลี่ยนจากการ์ดเนี่ยกลายเป็นดาบคาตานะถาวรเลยนะครับผมเนาะ ซึ่งขายอยู่ที่หนึ่งชิ้นหนึ่งแสนแคสครับผม หนึ่งแสนแคสว่าไงครับท่านผู้ชม หนึ่งแสนแคสคุณว่าไงครับผม อ่า ซึ่งอ่ะถ้าเนี่ยถ้าดูในคำอธิบายนะครับผม ผู้เล่นจะได้รับเอ่อไอเทมเป็นตัวแทนไอเทม หลังจากสิ้นสุดกิจกรรม Battle Pass ตืดๆ Part สอง ไอเทมจะถูกเปลี่ยนเป็นดาบคาตานะภายในเจ็ดวันทำการ หมายเหตุ ผู้เล่นจะต้องผ่านเงื่อนไขพิเศษจากการซื้อ Battle Pass Premium และทำ Battle Pass Level สี่สิบห้า ทั้งสอง part จึงจะได้รับหลังจากสิ้นหลังจากสิ้นสุดกิจกรรม Battle Pass อ่าจะเปลี่ยนมาเป็นดาบภายในเจ็ดวันนะครับผมเนาะ งงไหมก็คือคือเงื่อนไขการได้ดาบคาตานะเนี่ยเราต้องเก็บ Battle Pass อ่า part แรกและ part สองก็คือจะต้องเลเวลสี่สิบห้าทั้งสอง part เราถึงจะดาบคาตานะถูกไหมแต่สำหรับคนที่ เอ่อ สำหรับคนที่ไม่ได้ซื้ออ่ะเออคนที่ไม่ได้ซื้อ part แรกก็คุณก็จำเป็นที่จะต้องซื้อตัวนี้ โอเคไหมเอาง่ายๆว่าถ้าคุณพลาด part แรกอ่ะคุณอยากได้คาตานะคุณต้องคุณต้องซื้อไอเทมตัวนี้จ่ายหนึ่งแสน cash แล้วคุณก็รอรับคาตานะแต่คุณแต่คุณก็ต้องคุณก็ต้องเลเวลสี่สิบห้าด้วยนะ part สองอ่ะเพราะว่าเงื่อนไขการซื้อตัวเนี้ยมันคือเลเวลมันต้องสี่สิบห้าอ่าเลเวลของ part สองต้องสี่สิบห้านะงงไหม <laughs> ไม่น่าจะงงนะ part สองต้องสี่สิบห้าแต่สำหรับคนที่เออเลเวลสี่สิบห้าครบทั้งสอง part อยู่แล้วไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับเพราะว่าตัวเกมได้มีเขียนบอกอยู่แล้วเนาะสำหรับผู้เล่นที่ซื้อเอ่อสอง Battle Pass และเลเวลสี่สิบห้าไม่จำเป็นต้องซื้อสินค้าชิ้นนี้ก็ก็ผมซื้อครบอยู่แล้วไงผมผมผมไม่ต้องผมไม่จำเป็นไงแต่สำหรับคนที่พลาดพลาด part แรกเนี่ยคุณจะต้องซื้อเทมตัวนี้หากคุณอยากจะได้ดาบคาตานะเนาะอ่างงไหม <laughs> ผมอธิบายผมอ่าอาจอาจจะงงอ่ะเออเนาะก็คือถ้าคุณพลาด part แรกคุณอยากจะได้คุณอยากจะได้คาคาตานะใช่ไหมคุณต้องมาซื้อไอเทมตัวนี้อ่าแล้วคุณก่อนที่คุณจะซื้อไอเทมตัวนี้ได้คุณต้องเลเวลสี่สิบห้าก่อนสำหรับ Battle Pass ณตอนนี้คุณต้องเลเวลสี่สิบห้าคุณถึงจะซื้อได้อ่ะปลดล็อกมามาต้องต้องมาซื้อที่ช็อปในหน้าเว็บเกม Point Blank นะครับมาที่ Battle Pass แล้วคุณก็ดูเนี่ยอีเวนต์นะอันแรกเลยเลเวลสี่สิบห้าอ่ะพอเลเวลสี่สิบห้าเสร็จปุ๊บคุณก็เติมเงินแล้วคุณก็ซื้อจบจบคุณรอรับดาบคาตานะเลยนะจบแต่ถ้าคนที่ซื้อครบอยู่แล้วคุณก็ไม่ต้องทำอะไรซื้อครบอยู่แล้วแล้วเลเวลครบเลเวลครบทั้งสอง part ก็คือจบอย่างผมครบอยู่แล้วผมก็แค่รอรับรับดาบคาตานะฟรีถามว่าอ้าวแล้วมันต้องเติมเท่าไหร่ล่ะพี่ก็เอ่อมาที่หน้าเติมเงินเลยหน้าเติมเงินเลยเนาะอ่าหนึ่งพัน cash อ่าเอาแบบ pure ๆเอาแบบ True Money Wallet ละกันเนาะหนึ่งแสน cash เนี่ยหนึ่งแสน cash ก็อันนี้เอาเอา True Money Wallet นะหนึ่งหนึ่งแสน cash เนี่ยหนึ่งแสน cash ใช่ไหมอ่าตอนเนี้ยหนึ่งหนึ่งพัน cash เนี่ยคุณจะต้องเสียหนึ่งหนึ่งพันเติมเงินหนึ่งพันคุณจะได้เก้าหมื่น cash ใช่ไหมแล้วคุณก็ต้องเติมเติมเติมอีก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 หนึ่งร้อยอ่ะเติมอีกร้อยนึงอ่ะเออเพราะว่ามันมีเก้าหมื่น cash ถูกไหมคุณก็ต้องเติมหนึ่ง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 พันหนึ่งร้อยหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทคุณจะได้ cash หนึ่งแสน cash พอดีเป๊ะเลยจบครับผมตามนี้นะครับถ้าใครงงก็ไปอ่านเอาเองนะครับผมอธิบายอาจจะงงหน่อยเพราะผมไม่ได้เรียงคำพูดผมด้นสดครับผมเนาะเดี๋ยวเราตัดเข้าไปในเกมดีกว่าโอเคผมตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เราอยู่กันห้องหอสมุดนะครับผมเราอยู่กันที่โหมดมีดนะครับเราก็จะเล่นมีดตัวนี้อ่า Fang Blade ของเรานะครับที่เป็น Battle Pass ของเราเนาะอ่าก็สำหรับใครที่งงเนาะ ก็สำหรับใครที่งงเดี๋ยวผมจะอธิบายซ้ำให้ท่านผู้ชมเข้าใจอีกรอบหนึ่งนะครับผมเนาะ ก็คือไอเทมตัวเนี้ยมันถูกเพิ่มเข้ามาขายให้กับผู้เล่นคนที่พลาด Battle Pass part แรกไปนะครับผมไอ้ Battle Pass ที่มันเป็นสไนเออที่คุณพลาดโอ้ยไอ้เหี้ยแตก ก็สำหรับคนที่พลาดช่วยสำหรับคนที่พลาดเอ่อ part แรกน่ะคุณอยากได้คาตานะอย่างที่บอกอ่ะโอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ยก็ถือว่าเกมนี้สุดติ่งจริงเลยนะเนี่ยเอาคาตานะมาขายในงบเอ่อหนึ่งแสนแคสนะครับผมโอ้โหผมเล่นมีดไม่เก่งอะยังไงผมก็ต้องเอ่อแสดงความเสียใจแก่แก่ผู้เล่นที่ที่คุณพลาด part แรกไปนะครับ ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับ เพราะว่าคุณจะต้องเสียเงินเยอะพอสมควรนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นี่ถามว่าเยอะไหมเยอะนะครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผมเนาะแต่สำหรับคนที่เติมหรือสำหรับคนที่เติมเอ่อซื้อผ่าน Garena มันจะได้คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อันนี้ก็อาจจะต้องเติมถูกหรือเปล่าต้องคำนวณอีกทีนึงนะครับเพราะผมก็ไม่รู้ว่าจะได้ถูกจริงหรือเปล่าแตกแล้วกูก็สำหรับคนที่เอ่อครบทั้งสองอันก็ผมก็แสดงความยินดีด้วยนะครับคุณคุณได้ไปต่อ <laughs> ส่วนใครที่พลาดนะครับรอบแรกไปก็ต้องแสดงความเสียใจนะครับเพราะว่าถ้าคุณจะเอาคาตานะถาวรนี่คือคุณเจ็บหนักมากอะพูดถึงเกมก็ขูดเลือดขูดทุยขูดเลือดขูดเนื้อเกินเนอะหนึ่งแสนแคสโอ้โหเท่ากับเล่มละพันน่ะโอ้โหโคตรถือว่ายังไงอะเรียกว่าฉวยโอกาสได้ไหมเรียกว่าฉวยโอกาสได้อยู่นะถ้าส่วนตัวถ้าให้ผมมองเนี่ยมันมันโคตรเอาเปรียบเลยนะครับถามว่าเอาเปรียบยังไงก็คือเอาเปรียบเรื่องเรื่องราคาที่มันแพงเกินไปผมมองว่ามันก็แพงอะถ้าไอ้คนมีเงินก็แล้วไปแต่ถ้าคนไหนไม่มีเงินเนี่ยมันก็จะก็จะลำบากหน่อยครับอย่างผมเนี่ยลองคิดดูซิว่าถ้าเกิดถ้าเกิดผมพลาดแล้วผมอยากได้ขึ้นมาผมต้องเสียเงิน หนึ่งพัน บาทเพื่อที่จะเอาหนึ่ง หนึ่งเล่มเนี่ยมันมันเยอะมากเลยนะถามว่าเยอะขนาดไหนก็ผมทำงานได้วันละสามร้อยสามสิบสี่บาทก็ตีถ้าตีกลมๆนะถ้าตีกลมๆก็สามร้อยสามสิบสี่บาทเนาะสามร้อยสามสิบสี่ผมทำงานสามวันอะ <laughs> ที่กูทำงานประมาณสามวันอะแล้วทำงานสามวันกับมีดถาวรเล่มหนึ่งนี่ผมแม่งโคตรลงทุนเลยนะอันนี้ผมอาจจะไม่ได้ค่อยได้ฆ่าใครเพราะว่าผมไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่เพราะว่าผมจดจ่ออยู่การพูดอะอะไรพวกเนี้ยเออยังไงก็ต้องถามใจท่านผู้เล่นดูนะครับว่าท่านผู้เล่นมาท่านผู้ชมดูว่าหนึ่งแสนแคสไหวไหมหนึ่งแสนแคสไหวไหมนะสำหรับคนที่พลาดรอบเนี้ยคุณจะต้องจำไว้เลยนะครับผมว่ารอบหน้าคุณอย่าพลาดนะครับผมเพราะว่าถ้ารอบหน้าคุณพลาดเนี่ยคุณอาจจะโดนอย่างนี้อีกก็เป็นได้นะครับ <laughs> ผมว่ารอบหน้า จี เอ็ม เขาเล่นอีกแน่ครับ โอ้โหแม่งเอ้ย คุณไม่ต้องห่วงครับรอบหน้าผมว่า จี เอ็ม เขาเล่นอีกแน่ครับ เล่นแบบอย่างเงี้ยแบบ หนึ่งแสนแคสเนี่ยถ้าสมมตินะ ถ้าสมมติรอบหน้าเป็นมีดเอ้ยมีดวะ เป็นเอ่อ ลูกซอง Zombie Slayer ถาวรสมมตินะลูกซอง Zombie Slayer ถาวรนะเออสมมตินะสมมติมาปุ๊บ โอ้โห สมมติสมมตินะ Zombie Slayer ถาวรอย่างเงี้ยแล้วเราต้องเก็บให้ครบสอง part ถึงจะได้ Zombie Slayer ถาวร คุณคิดเอาละกันว่ามันจะขายกี่บาทนี่ขนาดคาตานะมันยังขายแสนแคสอะแล้วลูกซอง Zombie Slayer จะขายกี่บาทวะไม่อยากจะคิดอะผมว่าแตะสักสองแสนแคสได้อยู่มั้งโอ้โหเกือบเกือบหน้าแหกกูพี่ ผมว่าสองแสนแคสเนี่ยถึงอยู่นะครับผม ไปไป โอ้ยหน้าเด้งโอ้ย อุ้ยโอ้โหแม่งไม่โดนหัว ส่วนตัวผมก็ ผมก็ไม่คิดนะว่าเกมเขาจะเอามาขายอย่างเงี้ย แม่งโคตรเกรียนเลยอ่ะคือแบบ แต่แต่มันมีเงื่อนไขนะอย่างที่บอกอ่ะอย่างที่ผมบอกต้นคลิปเนี่ยมันมันมีเงื่อนไขครับผมก็คือว่า คุณจะต้องซื้อ Battle Pass รอบที่สองแล้วคุณจะต้องเลเวลสี่สิบห้าด้วยนะ เออคุณจะต้องเลเวลสี่สิบห้าด้วยคุณถึงจะซื้อดาบตัวนี้ได้นะครับผมเท่ากับว่าคุณเสียตังค์ สองต่อแล้วคุณเสียเยอะด้วยเพราะว่า Battle Pass เนี่ยสอง part ใช่ไหมถ้าถ้าตีเป็นเงินเนี่ยแค่สี่ร้อยบาทถูกไหม แค่สี่ร้อยบาทนะย้ำแค่สี่ร้อยบาทแต่ถ้าเกิดคุณพลาด part แรกเนี่ยคุณเสียซื้อไปแล้วสองร้อยถูกไหมคือคุณเสียเงินซื้อไปแล้วอ่ะสองร้อยบาทใช่ไหมแล้วคุณก็จะต้องเสียเงินอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทในการซื้อเอ่อมีดคาตานะถาวร หนึ่งแสนแคส ก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยบวกสองร้อยก็ได้พันสามอ่ะ <laughs> ก็ได้กับว่าซีซั่นเนี่ยคุณ คุณโดนไปหน่อๆอ่ะหนึ่งพันสามร้อยบาทอ่ะ <laughs> คุณโดนไปหน่อๆเลยนะหนึ่งพันสามร้อยบาทอะครับผม คุณโดนหน่อๆเลย เออ คุณโดนหน่อๆเลยนะครับผมแม่งโคตรเจ็บเลย <laughs> ยังไงก็อย่าพลาดกันนะครับไปเจอกันใหม่ในรอบหน้านะครับบ๊ายบาย